หากชอบช่อง SO Report by Sir-Oh ของเรา อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของทางช่องเรานะครับ
เรามาเริ่มต้นข่าวแรกของวันนี้ด้วยเรื่องราวเกี่ยวกับอนาคตของนักเตะภายในทีมของเราเองกันก่อนเลย หลังจากก่อนหน้านี้ทางฟาบริซิโอ โรมาโนนักข่าวระดับ tier หนึ่งที่มีความน่าเชื่อถือสูงที่สุดก็ออกมายืนยันไปแล้วว่าทีมของเราบรรลุข้อตกลงในการขายทางฟาบิโอ คาวาโยแข้งดาวรุ่งอนาคตไกลชาวโปรตุเกสไปให้กับทางผึ้งน้อยเบรนท์ฟอร์ดด้วยสนนราคาในเบื้องต้นที่ตัวเลข ยี่สิบ ล้านปอนด์บวกกับเงื่อนไขโบนัสเพิ่มเติมต่างหากอีก เจ็ดจุดห้า ล้านปอนด์ทำให้ดีลนี้จะมีมูลค่าสุทธิรวมกันที่ ยี่สิบเจ็ดจุดห้า ล้านปอนด์ นอกจากนี้มันก็ยังมีการแนบเงื่อนไขที่จะทำให้ทีมของเราได้ส่วนแบ่งค่าตัวหากทางเบรนท์ฟอร์ดมีการขายนักเตะต่อไปอีกทอดหนึ่งในอนาคตที่ส่วนแบ่ง สิบเจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ด้วยกันเป็นการกันท่าในกรณีที่นักเตะย้ายออกจากสโมสรเราแล้วเกิดทำผลงานได้อย่างเปรียงปรางขึ้นมา ทว่าคาวาโยเองก็จะไม่ใช่นักเตะเพียงคนเดียวที่ตบเท้าออกจากทีมของเราไปเมื่อล่าสุดทางโรมาโน่เจ้าเก่าหน้าเดิมก็มีการออกมาอัปเดตข้อมูลเพิ่มเติมไปอีกด้วยว่าไกเด้กอร์ดอนปีกดาวโรจน์ที่เคยทำผลงานและแจ้งเกิดในยุคของทางเยอร์เก้นคล็อปมาแล้วก็เป็นอีกคนหนึ่งที่กำลังจะต้องเก็บข้าวของออกไปเก็บเกี่ยวประสบการณ์เพิ่มเติมแต่สำหรับเคสนี้จะไม่ใช่การย้ายทีมแบบถาวรหากแต่เป็นการปล่อยออกไปในรูปแบบสัญญายืมตัวระยะสั้นเป็นการชั่วคราวไปอยู่กับทางหงส์ขาวสวอนซีซิตี้หลังจากทีมของเรายังคงมองเขาเป็นนักเตะตัวความหวังแห่งอนาคต ลิเวอร์พูลจะมีนักเตะย้ายออกจากทีมไปเพิ่มเติมอีกนะลูมาโน่โพสต์ยืนยันออกมาผ่านหน้า X ส่วนตัวของเขาเอง ฟาบิโอ คาวาโยได้นัดการตรวจร่างกายกับทางเบรนท์ฟอร์ดไปแล้วหลังจากดีลสามารถตกลงกันได้หมด ขณะเดียวกันทางไกเด้กอร์ดอนก็ใกล้จะไปลงเอยด้วยการย้ายไปอยู่กับทางสวอนซีซิตี้ในดีลรูปแบบสัญญายืมตัวอย่างที่ทางเดฟโอซีคอปมีการรายงานข่าวกันออกไป ทั้งนี้จากการเดินเกมการปล่อยตัวนักเตะออกมาอย่างต่อเนื่องเช่นนี้ก็ทำให้สื่อบางกระแสมีการวิเคราะห์กันต่อไปว่ามันจะเป็นการเตรียมความพร้อมของยอดทีมจากเมอร์ซี่ไซด์เพื่อเคลียร์ตำแหน่งภายในทีมให้ว่างลงสำหรับการรอรับนักเตะใหม่ที่กำลังจะตบเท้าย้ายเข้ามาสู่ทีมของเราในช่วงโค้งสุดท้ายของตลาดรอบนี้นั่นเอง ไหนๆก็เปิดประเด็นมาด้วยเรื่องราวเกี่ยวกับอนาคตของนักเตะภายในทีมของเราที่ใกล้จะย้ายออกจากสโมสรไปในเร็ววันนี้ข่าวต่อไปของวันนี้เรายังคงอยู่กับประเด็นนี้อีกเช่นเดียวกันแต่ขยับมาดูในรายของทางบ๊อบบี้คลาร์กมิดฟิลด์ดาวรุ่งอนาคตไกลของเรากันบ้าง หากเพื่อนๆจำกันได้เขาเองก็เคยตกเป็นเป้าหมายการเสริมทัพของทางเลดบูลซัลซ์บวกสโมสรชื่อดังจากประเทศออสเตรียมาแล้วตั้งแต่ตอนช่วงต้นซัมเมอร์นี้ หลังจากพวกเขามีความพยายามในการยื่นข้อเสนอขอซื้อตัวนักเตะเข้ามาที่ตัวเลข หก ล้านปอนด์แต่ก็ถูกทางลิเวอร์พูลของเราตอบปฏิเสธข้อเสนอดังกล่าวกลับไปในช่วงเวลานั้น อย่างไรก็ตามทางเป๊ปลินเดอร์ผู้จัดการทีมคนใหม่ของพวกเขาก็มีความมุ่งมั่นตั้งใจอย่างแรงกล้าที่จะต้องการปิดดีลการคว้าตัวดาวเตะวัย สิบเก้า ปีรายนี้ให้ได้หลังจากตัวของเขาเองรู้ซึ่งดีถึงฝีเท้าและพรสวรรค์ของนักเตะคนนี้เป็นอย่างดีจากการที่ผ่านการทำงานเป็นผู้ช่วยผู้จัดการทีมให้กับเยอร์เก้นคล็อปอดีตนายใหญ่เฮฟวี่เมทัลของเราตลอดช่วงเวลาหลายปีที่ผ่านมา ทั้งนี้หลังจากครอปอำลาตำแหน่งไปทางลินเดอร์ก็อำลาสโมสรไปพร้อมกับเจ้านายเก่าของเขาและแยกตัวมาคุมทีมทางซัลซ์บวร์กในช่วงซัมเมอร์นี้ นั่นจึงทำให้พวกเขามีการยื่นข้อเสนอครั้งใหม่มาให้ทางลิเวอร์พูลของเราพิจารณาและล่าสุดตามการรายงานข่าวจากทางลิเวอร์พูลเอ็กโคสื่อวงในของสโมสรก็ได้ระบุออกมาว่าความพยายามของพวกเขาในครั้งนี้ดูเหมือนว่าจะประสบความสำเร็จไปในทิศทางที่ดีเสียด้วย เรดบูลซัลซ์บวร์กใกล้จะบรรลุข้อตกลงในการคว้าตัวบ๊อบบี้คลาร์กมาจากทางลิเวอร์พูลไปร่วมทีมแบบถาวรเอ็กโคระบุ ดาวเตะวัย สิบเก้า ปีได้รับความสนใจจากหลายสโมสรในช่วงซัมเมอร์นี้มันเป็นที่เข้าใจกันว่าเป๊ปลินเดอร์อดีตผู้ช่วยผู้จัดการทีมของลิเวอร์พูลเป็นคนผลักดันการคว้าตัวนักเตะไปอยู่กับสโมสรใหม่ของเขาที่กุมบังเหียนทีมอย่างทางซัลซ์บวร์กอยู่ หลังจากฟังเรื่องราวเกี่ยวกับอนาคตของบรรดาแข้งดาวรุ่งของเรากันไปแล้วข่าวต่อไปของวันนี้ผมอยากจะขอพาเพื่อนๆขยับมาดูทางฝั่งของบรรดานักเตะที่เป็นแกนหลักสำคัญให้กับทีมของเรากันบ้าง นั่นก็ได้แก่ในรายของทางโมฮัมเหม็ดซาลาห์เวอร์กิลฟานไดและเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์ที่สถานการณ์เกี่ยวกับอนาคตของพวกเขาทั้งสามคนนั้นมีความละม้ายคล้ายคลึงกันเป็นอย่างมาก พวกเขาเหลือสัญญาในถิ่นแอนฟิลด์ของเราอีกแค่เพียงปีเดียวเท่านั้นซึ่งผูกมัดกับสโมสรไปจนถึงแค่ช่วงซัมเมอร์ของปี สองพันยี่สิบห้า ด้วยเหตุนี้จึงทำให้มันเกิดความไม่แน่นอนอย่างหนักเกี่ยวกับอนาคตของพวกเขาทั้งหมดและจนถึงตอนนี้การเจรจาสัญญาฉบับใหม่กับพวกเขาทั้งสามคนกับสโมสรของเราเองก็ยังไม่ได้มีความคืบหน้าใดๆออกมาอย่างเป็นรูปธรรม แต่ล่าสุดตามการรายงานข่าวจากทางลิเวอร์พูลเอ็กโคสื่อวงในของสโมสรก็มีการระบุชัดออกมาเลยว่าอาร์เนอร์สล็อตเทรนเนอร์คนใหม่ลงมาให้ความสำคัญกับประเด็นนี้เป็นอย่างมากและมันก็คือตัวของเขาเองที่เตรียมผลักดันการเจรจารอบใหม่ระหว่างตัวของสโมสรกับทางนักเตะให้เกิดขึ้นในเร็ววัน ทั้งนี้สล็อตเชื่อว่ามรดกที่ได้รับสืบทอดมาจากทางเยอร์เก้นคล็อปเหล่านี้ยังคงมีความสำคัญกับทีมโดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อมันอยู่ในช่วงของการเปลี่ยนผ่านจากยุคของกุนซือคนเก่ามาสู่การทำทีมของเขาที่มีความจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องค่อยๆผลัดใบไปทีละเล็กทีละน้อยจนสุดท้ายเขาสามารถที่จะสร้างทีมที่เป็นของเขาเองขึ้นมาอย่างแท้จริงได้ ระหว่างกระบวนการเหล่านั้นแกนหลักชุดเดิมไม่ว่าจะเป็นซาลาห์ ฟานไดค์หรือทางอเล็กซานเดอร์อาร์โนจึงมีความสำคัญอย่างยิ่ง นั่นจึงเป็นเหตุผลที่สามารถอธิบายได้ว่าทำไมสล็อตถึงต้องการให้สโมสรเปิดการเจรจาสัญญาฉบับใหม่กับพวกเขาทั้งสามคนโดยเร็วที่สุดเพื่อให้มันมีความกระจ่างชัดเกี่ยวกับอนาคตของพวกเขา เมื่อฟังเรื่องราวเกี่ยวกับอนาคตของบรรดาแข้งแกนหลักของทีมเรากันไปแล้วข่าวต่อไปของวันนี้เรามาเจาะลึกในเชิงรายละเอียดของประเด็นนี้กันเพิ่มเติม โดยเฉพาะอย่างยิ่งในรายของทางโมฮัมเหม็ดซาลาห์สตาร์ทีมชาติอียิปต์เมื่อเขาก็มีความแตกต่างกันกับคนอื่นๆอย่างชัดเจนหลังจากทางอาร์เนอร์สล็อตออกมายอมรับด้วยตัวของเขาเองไปแล้วในช่วงก่อนหน้านี้ว่านี่คือนักเตะที่เขาอยากจะร่วมงานด้วยมาโดยตลอด นั่นทำให้การที่เขาได้ย้ายมากุมบังเหียนลิเวอร์พูลของเราจึงทำให้ความต้องการส่วนตัวของเขากลายมาเป็นความจริง แต่แม้กระนั้นทางซาร่าเองก็ยังตกเป็นกระแสข่าวว่าได้รับความสนใจจากทางตะวันออกกลางมาโดยตลอดหลังจากทีมในประเทศซาอุดิอาระเบียมีความพยายามจะตามเกี้ยวพาราสีเขามาตั้งแต่เมื่อช่วงซัมเมอร์ก่อนและมันก็มีโอกาสที่พวกเขาจะรื้อฟื้นความสนใจขึ้นมาอีกครั้งโดยเฉพาะอย่างยิ่งตราบใดก็ตามที่ตัวของทางซาร่ายังไม่ได้มีการต่อสัญญาฉบับใหม่กับทางสโมสรของเราออกไปเช่นนี้ อย่างไรก็ตามล่าสุดตามการรายงานข่าวจากทางฟุตบอลอินไซเดอร์สื่อชื่อดังก็ออกมาเปิดเผยถึงจุดยืนของตัวนักเตะเองที่ยังคงมีความมั่นคงมาโดยตลอดและไม่มีการเปลี่ยนแปลงว่าเขาไม่ได้มีความคิดใดๆที่อยากจะย้ายออกจากสโมสรของเราไปในอนาคตอันใกล้และก็จะไม่มีการดำเนินการใดๆเพื่อกดดันให้สโมสรต้องหนักใจในเรื่องนี้อีกด้วย ลิเวอร์พูลไม่ได้มีความเป็นกังวลใจเลยเกี่ยวกับสถานการณ์ของทางโมฮัมเหม็ดซาลาห์ก่อนเริ่มต้นการแข่งขันในฤดูกาลใหม่นี้นะ พีทโอรุกูรูด้านการซื้อขายของทางฟุตบอลอินไซเดอร์ระบุ ตัวของเขาเองได้ยืนยันว่าไม่ได้มีความต้องการจะย้ายทีมและเขาก็จะไม่ผลักดันการอำลาสโมสรไปก่อนช่วงปิดตลาดซื้อขายนักเตะในช่วงซัมเมอร์นี้อย่างแน่นอน ไปกันต่อเลยกับข่าวต่อไปของวันนี้ผมอยากจะขอพาเพื่อนๆกลับมาดูประเด็นการไล่ล่าตัวมาร์ตินซูบิเมนดี้มิดฟิลด์ตัวเก่งของเรอัลโซเซียดัดกันบ้าง หลังจากลิเวอร์พูลเริ่มจะหมดความอดทนกับการเล่นแง่ของต้นสังกัดของนักเตะและล่าสุดมันก็มีรายงานข่าวออกมาว่าพวกเขาอาจจะตัดใจยอมทุ่มเงินตามเงื่อนไขค่าฉีกสัญญา หกสิบ ล้านยูโรหรือคิดเป็นราว ห้าสิบเอ็ด ล้านปอนด์โดยไม่ผ่อนจ่ายอีกแล้วซึ่งจะทำให้ทางโซเซียดัดหมดสิทธิ์ที่จะดึงเกมอีกต่อไป เรื่องดังกล่าวได้รับการยืนยันออกมาจากทางอดัมส์วิลเลียมผู้เชี่ยวชาญด้านการเงินของวงการฟุตบอลที่มีการระบุต่อไปอีกด้วยว่าลิเวอร์พูลมีทุนทรัพย์พร้อมที่จะทำเช่นนั้นได้ ในเคสของมาติซูมิเมนดี้มันจะต้องจ่ายเงินแบบเต็มจำนวนนะวิลเลียมส์กล่าว ลิเวอร์พูลต้องยอมทุ่มเงิน ห้าสิบเอ็ด ล้านปอนด์ลงมาข่าวดีก็คือในฤดูกาลใหม่นี้หลังจากการปรับปรุงแอนฟิลด์พวกเขาจะมีรายได้จากวันแข่งขันสูงถึง หนึ่งร้อย ล้านปอนด์ ผมคาดว่าพวกเขาจะทำรายได้ในเชิงพาณิชย์ทะลุหลัก สามร้อย ล้านปอนด์ซึ่งนั่นก็จะกลายเป็นสถิติใหม่ของพวกเขาอีกด้วย ดังนั้นท้ายที่สุดเฟนเวย์สปอร์ตกรุ๊ปจึงจะสามารถอนุมัติการจ่ายเงินตามเงื่อนไขค่าฉีกสัญญาของซูบิเมนดี้ที่ ห้าสิบเอ็ด ล้านปอนด์ดังกล่าวได้ ประเด็นในเรื่องโครงสร้างการจ่ายเงินที่จะขอผ่อนจ่ายก็ต้องพับลงไปก่อนและผมก็มองไม่เห็นเหตุผลใดๆด้วยว่าทำไมพวกเขาถึงจะไม่ยอมทำตามเช่นนั้น พวกเขาสามารถจ่ายเงินจำนวนนี้ได้อย่างสบายและผมก็บอกได้อีกด้วยว่าซูบิเมนดี้จะไม่ใช่การเสริมทัพนักเตะคนสุดท้ายของพวกเขาเพราะลิเวอร์พูลได้เตรียมความพร้อมในด้านการเงินเอาไว้หมดแล้ว แล้วเพื่อนๆล่ะคิดเห็นอย่างไรกันบ้างร่วมแสดงความคิดเห็นกันไว้ได้ใต้คลิปเลยและเอาไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ